เชิญครับ
กับผมนายประเสริฐ เกษตรกรรุ่นใหม่อยู่มุกดาหาร สนใจอยากเลี้ยงงัว ตอนนี้ยังขาดทุนทรัพย์ที่ ไปลงทุน เดี๋ยวนี้ผู้ใด อยากได้อยากให้เลี้ยงมี อยากเลี้ยงงัวนะอันให้เลี้ยงงัวนั่นผู้บ่มี เลี้ยงผู้เลี้ยงงัวนั่น ติดต่อกับผมได้เลยครับ ทุกเงื่อนไข เว้ากันได้ <laughs>
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 091-349-1614 ครับ
มาชมแปลงบัดเนี่ย
ครับ
แนะนำสปก.นำ
ครับ แปลง แปลง ของผมก็นี่ก็มาอยู่นี่ก็ ปลูกต้นกล้วยต้นพร้าวโอ้ยมัน ทุกของกินมีทุกอย่างนะครับอยู่ในนี่ มาเบิ่ง สถานที่ที่ผมอยู่ก็ได้ท่านสนใจมา อยู่ ที่สปก.มุกดาหารนี่ครับ เพราะว่า ผมต่อไปนี่ผมก็สิ เฮ็ด <laughs> พยายาม หา ที่สิ เฮ็ดแปลงหญ้า สำหรับเลี้ยงงัวนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันขยายไปไสก็ขยายบ่ได้หน้าฝนนี่น้ำก็ท่วม พืชไร่นี่ก็บ่ได้ผล หน้าแล้งก็แล้งจนว่าบ่มี น้ำสิอาบสิกินผุนอยู่นี่ ยังว่า เฮ็ดอิหยังบ่ได้คิดว่าอยากเลี้ยงงัวเป็น อาชีพ หลักและก็อาชีพเสริม
เฮ็ดจั่งใดสิมั่นใจว่าลุงสิเลี้ยงงัวให้เขาได้ล่ะบัด มีประสบการณ์ปกติก็เลี้ยงอยู่แล้ว
ปกติก็เลี้ยงอยู่แล้วครับเพราะว่ามาอยู่นี่จังบ่ได้เลี้ยง คันบ่อันนั้นก็ให้มาเบิ่ง สถานที่ซะก่อนครับเดี๋ยวนี้
มีศูนย์หยังก็อยู่ข้างหน้าเราน่ะ
ศูนย์ อยู่ข้างหน้านี่คือ ศูนย์ อบรมศูนย์ โอ้ย
นะอาหารสัตว์
ศูนย์อาหารสัตว์แล้วก็ สวนหญ้า แล้วก็ พืชไร่อยู่ใกล้ๆกันติดกันนี่ครับมันที่ว่างหลาย
สรุปเอาอีกเทื่อนึงสนใจรับได้ทุกเงื่อนไข
ครับ สรุปว่าง่ายๆว่าผมนี่ คืออยากเลี้ยงงัวเย็นนี่ คันผู้ใดเอางัวมาให้เลี้ยงนี่รับได้ทุกเงื่อนไข แล้วก็ คันผู้ใดสนใจก็ให้มาเลยหรือติดต่อทางโทรศัพท์ที่ไปแล้วหรือติดต่อกับหัวหน้าวิชาญอยู่สปก.ก็ได้ครับ